สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาดูกันว่า สี่ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในวันสุดท้ายก่อนปิดตลาดหน้าหนาวของเชลซีจะมีอะไรกันบ้างนะครับ รวมไปถึงสื่อเนี่ยเล่นประเด็นที่ว่ามั่นใจเชลซีน่าจะปิดดีลคว้าตัวชูสกุนเด้ได้แน่นะครับ รอฟังรายละเอียดกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนเลยครับ เริ่มจากยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บ ใครปวดหลังปวดเอวปวดเข่าไปจัดกันได้เลยนะครับ แล้วก็มีสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย อยู่กับช่อง Petr Boat มายาวนานกว่า สอง ปีไปอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณ Singha world of Football ด้วยนะครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของสโมสรเชลซีเขามีทำเพจด้วยนะ ในเพจเนี่ยมีคอนเทนต์ทั้งบอลไทยบอลนอกไปติดตามกันได้เลยนะครับ แล้วก็เขาสนับสนุนเชลซีมาอย่างยาวนานด้วยฝาก Singha world of Football ด้วยนะครับเช่นเดียวกับ JIB ครับ ร้านขายอุปกรณ์ IT ชื่อดังสั่งครบ สามพัน บาทในกรุงเทพปริมณฑลมีส่งด่วนภายใน สาม ชั่วโมงด้วยช็อปสะดวกปลอดภัยที่ เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช การันตีคุณภาพแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากไปดูบอลกับ Petr Boat นะครับ สอง นัดนะ นัดชิงลีกคัพเจอลิเวอร์พูลแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเจอกับลิว inbox มาสอบถามได้ใน Facebook Fanpage แต่ว่าต้องรีบแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบทำวีซ่าแบบ Fast Track นะฮะ แล้วก็ฝากไปดูคลิปนี้ด้วยครับเชลซีควรเล่นแผนไหนในระยะยาวในแอป The Fifth Stand ฝากด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ เริ่มกันที่เรื่องของเมสันกรีนวูดก่อนเลยนะครับ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเชลซีแต่ว่า โอ้โห คนถามเข้ามาเยอะมากว่าสรุปแล้วเรื่องนี้มันเป็นยังไง ไทม์ไลน์ต่างๆมันเป็นยังไง อ่ะ ผมสรุปให้ฟังแบบกระชับกระชับแล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้ตอนเช้ามืดบ้านเรา แฮร์รี่ ร็อบสัน นะครับ คนนี้เป็นอดีตแฟนสาวของกรีนวูดนะ ที่เลิกกันไปแล้ว ออกมาแฉ ผ่าน Instagram นะครับ ลงใน ไอ จี Story ว่าโดนเมสันกรีนวูดทำร้ายร่างกายอย่างหนักเลยนะครับ มีเลือดไหล มีแผลฟกช้ำ ไปหาภาพดูกันเอาเองครับ เพราะว่าภาพค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกัน แล้วก็มีการลงคลิปเสียงด้วยนะครับ ว่ากรีนวูดพยายามจะขืนใจทั้งที่ฝ่ายหญิงไม่ยอมนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าผิดจริงยังไงก็คุกครับ แถมเปอร์เซ็นต์สูงด้วย เพราะว่าหลักฐานแน่นเหมือนกัน แต่อยากให้รอดูไปก่อนนะครับ มันเคยมีหลายเคสที่เกมพลิกได้ ให้รอดูไปก่อน เกี่ยวกับเรื่องนี้ฝั่งแมนยูเขาก็ออกแถลงการแล้วเหมือนกันครับ แมนยูบอกว่าต่อต้านการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบนะ แล้วก็ให้เป็น งานของเจ้าหน้าที่สืบสวนกันไป แล้วก็จะให้นักเตะเนี่ยพักงานไปยาวๆจนกว่าจะเคลียร์เรื่องนี้เสร็จนะครับ ไปพักซ้อมพักการแข่งขันยาวๆไปก่อน ไปเคลียร์ให้เสร็จแล้วค่อยกลับมาโฟกัสอีกที ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจในแมนเชสเตอร์ก็ทราบเรื่องนี้แล้วครับ ก็กำลังสอบสวนกันอยู่นะ คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีแล้ว จากจากคลิปเสียงจากรูปภาพต่างๆนะครับ แต่ว่า มันสามารถเอาเอาความได้เล่นความผิดย้อนหลังได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันไปว่าการสอบสวนจะออกมาเป็นยังไง ย้ำอีกทีนะครับว่าให้รอดูไปก่อน แต่ถ้าผิดจริงโอกาสติดคุกสูงมากๆนะครับสำหรับเมสันกรีนวูดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อ่ะ นี่คือเรื่องของกรีนวูด มาดูกันที่เรื่องของเรานะครับ เอดูอาร์เมนดี้นะครับ ก็เข้ารอบรองชนะเลิศ วันนี้ถ้าเกิดผมพูด ติดติดขัดขัดขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าเปลี่ยนเหล็กมาใหม่แล้วก็มีร้อนในขึ้นที่ตรงริมฝีปาก พูดแล้วมันเจ็บน่าดูเลยนะฮะ มันเกี่ยวกับเหล็กพอดี ทีมชาติเซเนกัลของเอดูอาร์เมนดี้ครับ ก็เอาชนะกินีไป สามต่อหนึ่ง นะครับ ทั้งเมนดี้แล้วก็ซาดิโอมาเน่ของลิเวอร์พูลผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยของ African Cup of Nations โดยรอบหน้าจะไปเจอกับบูกินาฟาโซนะครับ อียิปต์ของโมซาลาห์ก็เข้ารอบเหมือนกันครับ ชนะโมร็อกโกผ่านเข้าไปเจอกับแคเมรูน ถ้าเกิดเซเนกัลของเมนดี้ตกรอบรองชนะเลิศ เมนดี้จะกลับมาทันเกม เอฟ เอ Cup เจอกับพลีมัธนะครับ แต่ว่า ต่อให้กลับมาก็ไม่น่าจะได้ลงอยู่ดีครับ เพราะว่ารายการ เอฟ เอ Cup เนี่ยน่าจะเป็นโควต้าของเกป้า หรือไม่ก็มาคัสเบตติเนลลี่มากกว่า ถ้าเมนดี้ไปถึงนัดชิงชนะเลิศ สมมติเข้ารอบชิงจะแชมป์หรือไม่แชมป์ไม่รู้ล่ะ โอกาสที่จะลงเล่นให้กับเชลซีนัดต่อไปมีโอกาสเป็นศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็เริ่มในอีกหนึ่งสัปดาห์เศษๆเดี๋ยวก็จะเริ่มชิงแชมป์สโมสรโลกแล้วนะครับ ก็อันนี้คือสถานการณ์ของเมนดี้ ถ้าเกิดตกรอบหรือว่าได้ชงได้แชมป์เวลากลับเข้าสู่อังกฤษเนี่ยไม่ต้องกักตัวนะครับ เพราะว่าเคยมีเคสของโทมัสปาเตก็ตกรอบปุ๊บกลับมาช่วยอาร์เซนอลได้แบบทันทีเลยนะครับ อ่ะนี่คือเรื่องของเมนดี้ ไปดูกันที่ตลาดหน้าหนาวครับ วันนี้ก็เตรียมจะปิดแล้วนะครับ เป็นวัน deadline ก็ลุ้นกันหลายดีลสำหรับทีมอื่น แต่กับเชลซีเนี่ยโอ้โห มา มาดูกันหน่อยดีกว่าว่า สี่ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับเชลซี ในวันนี้มีอะไรกันบ้าง อ่ะ ดูกันนะครับ อันนี้เป็นคอลัมน์ที่เขียนขึ้นโดยสกอตต์เคลตันนะครับ หรือว่าเจ้าของ Account Carefree Youth นั่นเองนะครับ นี่คือ สี่ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก่อนปิดตลาดมกราคม อย่างแรกนะครับ ข่าวลือเยอะแน่นะครับเขาย้ำเลยว่าคืนนี้จะเป็นคืนแห่งข่าวลือเลยให้จับตาข่าวเกี่ยวกับแบ็กซ้ายเอาไว้เพราะว่าตอนนี้ทิศทางมันน่าจะเป็นมาร์กอสอลอนโซกับมาลองซาในการเล่นยาวๆช่วงที่เบนชิเวลไม่อยู่ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะมียืมใครสักคนไหมแต่ถ้ามี ก็ให้คิดซะว่าอ่ะยืมมาก่อนมันก็คุ้มค่าสำหรับการแก้ขัดสี่เดือนนะครับแต่ที่แน่ๆต้องระวังข่าวลือไว้แบบเน้นๆเพราะว่าอะไรสื่อก็รู้ครับว่าเชลซีขาดตำแหน่งไหนเพราะฉะนั้นวันนี้ ต้องกรองต้องฟังหูไว้หูให้ดีอย่าเพิ่งเชื่ออะไรเร็วเกินไปเดี๋ยวข่าวแบ็กซ้ายมาเน้นๆแน่วันนี้เพราะสื่อรู้งานนะครับอันนี้คือสิ่งแรก สิ่งที่สองนะครับก็คือแคฟิยูดบอกว่า เขาจะไม่แปลกใจถ้าจะมีแฟนเชลซีไปส่องว่าเฮ้ยเรื่องของดีลอุสมานเดมเบเล่จะเป็นยังไงบ้างเช่นอาจจะมีการไปดู flight บินได้นะครับว่าเฮ้ยเข้าไปเช็คว่ามันมี flight บินมีเครื่องบินส่วนตัวจากบาร์เซโลนามาลอนดอนบ้างหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เดมเบเล่กำลังมีข่าวกับเชลซี นะครับแต่ฟาบริซิโอโรมาโนบอกล่าสุดว่าเหมือนกำลังคุยกับปารีสแซงต์แชร์กแมงอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ลงตัวนะก็ยังไม่ลงตัวนะครับก็ให้ติดตามกันต่อไป ส่วนเรื่องที่สามที่มีโอกาสเกิดขึ้นก็คือแก๊งขาออกนะครับทางแคฟิยูสบอกว่าหลักๆเนี่ยให้ดูสามชื่อเอาไว้ก็คือ หนึ่ง รูเบนลอฟตัสชีก สอง รอสบาร์กลีย์ สาม เคนเนดี สามคนนี้อาจจะมีอย่างน้อยคนหนึ่งที่มีโอกาสถูกปล่อยยืมตัวได้นะครับแล้วก็มีชื่อของแก๊งดาวรุ่งอีกหลายคนเช่นจอร์จแม็กเคคันนะครับจอร์จนันเชโนบาโลส่วนทิโนอันโจรินล่าสุดบรรลุข้อตกลงไปฮัตเตอร์สฟิลด์นะครับอันนี้คือเรื่องที่สามเรื่องสุดท้ายนะครับที่มีโอกาสเกิดขึ้นในคืนนี้คือสงครามคีย์บอร์ด <laughs> มีสงครามจากแฟนบอลแน่คืออาจจะมีหลายคนที่ทำใจได้แล้วว่า ไม่มีใครใหม่แต่ก็น่าจะมีหลายคนที่หงุดหงิดเหมือนกันแล้วก็ ฝั่งของมารีนากรานอฟสกายานะครับที่เป็นผู้บริหารของเชลซีเนี่ยเขาบอกคืนนี้เตรียมรับแรงกระแทก นะครับอาจจะมีแบบเสียงวิจารณ์อาจจะมีเสียงตำหนิว่าเฮ้ยในขณะที่ทีมอื่นก็ซื้อกันตุ้มตามตุ้มตามทำไมเชลซีไม่เอาสักคนเลยในเดือนมกราคมนี้นะครับก็เป็นเรื่องปกติที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ทางแคฟิยูสก็บอกว่าแต่อย่างน้อยยืนยันนะว่ามกราคมเนี่ยจะเป็นยังไงไม่รู้ล่ะแต่ว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยเดี๋ยวสถานการณ์ของเชลซีมันน่าจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือสี่สิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นในวัน deadline นะครับซึ่งโอ้โหแฟนเชลซีฟังแล้วก็คงคิดว่า โอ้มันไม่มีอันไหนที่มันเป็นแบบมุมบวกแบบเต็มร้อยเลยซึ่งให้ทำใจครับ ถามว่าทำไมเชลซีถึงจะไม่ซื้อใครเมื่อวานผมไลฟ์ให้ฟังไปแล้วครับตอนค่ำไปดูย้อนหลังกันได้นะครับวิเคราะห์เลยว่าทำไมไม่เซ็นสักคนไปฟังกันได้ผมวิเคราะห์แบบละเอียดเลยนะครับว่าทำไมเชลซีถึงจะไม่เซ็นใครเป็นทฤษฎีอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับลองไปฟังกันได้เลยนะครับ ทีนี้ครับจากเรื่องที่มันเป็นมุมแบบเออห่อเหี่ยวจิตใจไม่น่าจะมีการเซ็นใครนะครับแล้วก็สี่เรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นก็เป็นเรื่องที่แบบ ไม่ได้เกี่ยวกับในสนามทุกๆเรื่องเสมอไปด้วย มาดู เชิงบวกจริงๆจังๆกันบ้างครับก็คือเรื่องของชูสกุนเด้นะครับเป็น รายงานจากนักข่าวของฟุตบอลลอนดอนที่ชื่อว่าสกอตต์ทรอตเตอร์นะครับเขาเขียนคอลัมน์วิเคราะห์เอาไว้ว่าการไม่เซ็นสัญญากับชูสกุนเด้ด้วยเงินโอเวอร์เกินไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วอาจเป็นผลดีต่อเชลซีและน่าจะได้ราคาที่สวย ในซัมเมอร์นี้นะครับเขาบอกว่าเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเชลซีถือไพ่เป็นรองจริงๆครับเพราะว่าคือต้องรอเงินจากการขายคูซูมาก่อนแล้วฝั่งเซบีย่าเขาก็ผิดสัญญาใจตอนแรกบอกจะขายเท่านั้นแต่พอเอาเข้าจริงๆรู้ว่าเชลซีมีเงินก็เลยโก่งค่าตัวเพิ่มตอนแรกตกลงกันไว้สี่สิบกว่าๆพอรู้เชลซีมีเงินจากการขายซูมาโกงครับว่าไม่ขายจะเอาค่าฉีกสัญญาเท่านั้นหกสิบเก้าล้านปอนด์ นะครับถ้าตีเป็นยูโรก็เกือบเกือบแปดสิบล้านยูโรเชลซีจ่ายแพงขนาดนั้นไม่ไหวครับสุดท้ายก็เลยล้มเลิกดีลไปแต่เชลซีน่าจะกลับมาดีลใหม่อีกครั้งซึ่งเขาบอกว่าหนนี้สัญญาของนักเตะจะลดลง ประกอบกับการที่เซบีย่าอาจมีอำนาจในการรั้งนักเตะเป็นหนที่สองไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันส่งผลกระทบเกินไปต่อสภาพจิตใจนักเตะตัวชูสกุนเด้ผิดหวังมากนะครับอยากย้ายใจแทบขาดแล้วก็มีผลต่อฟอร์มในสนามด้วย ว่ากันว่าเซบีย่าคุยด้วยโคตรยากนะครับขนาดดิเอโก้คาร์ลอส ที่มีข่าวกับนิวคาสเซิลเนี่ยยังโก่งค่าตัวไปหกสิบหกล้านปอนด์เลยนิวคาสเซิลก็เซ็นไม่ไหวแต่เขาบอกว่าหนนี้กับดีลของชูสกุนเด้เนี่ย เซบีย่าน่าจะ มีการต่อรองน้อยลงนะครับแล้วก็มีรายงานจากสื่อฝั่งสเปนด้วยนะครับบอกว่าเชลซีอาจจะปิดดีลได้ในราคาประมาณสี่สิบห้าล้านปอนด์ ซึ่งถ้าเกิดปิดดีลได้ในราคานั้นถือว่าเป็นราคาที่สวยกว่าตอนซัมเมอร์ ตอนซัมเมอร์ถ้าเกิดบ้าจี้ยอมจ่ายก็คือหกสิบเก้าล้านปอนด์นะครับก็โอ้โหถูกกว่ากันเยอะเหมือนกันถ้าหนนี้ได้ในราคาสี่สิบห้าล้านปอนด์จะเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผล นะฮะ ซึ่งพอฟังข่าวเนี้ย มันทำเอานึกถึงรายงานของแมตต์ลอเมื่อสองวันก่อนเลยครับที่เชลซีอยากจะปิดดีลชูสกุนเด้ตั้งแต่ก่อนถึงซัมเมอร์เลยนะอารมณ์ว่าช่วงสักประมาณเมษาพฤษภาอาจจะเร่งปิดดีลเลยเพราะว่า เชลซีพยายามทำยังไงก็ได้ให้ ตัวเองได้เปรียบที่สุด กับดีลเนี้ยกับสถานการณ์เนี้ยคือผมว่าถ้า ให้ฟังจากเนื้อข่าวของฟุตบอลลอนดอนฟังจากรายงานของแมตต์ลอถ้าให้ผมวิเคราะห์ผมว่าถ้ารอจนถึงซัมเมอร์ถ้าแก๊งกองหลังอาสปิดิกวยต้าคริสเตนเซนรูดิเกอร์เกิดไม่มีใครต่อสัญญามาสักคน เซบีย่าอาจจะใช้ ทีเด็ดตรงนี้โก่งค่าตัวได้ อย่างเช่นรู้ว่าเชลซีต้องการกองหลังใหม่แน่ๆเพราะเสียไปสามอาจจะโก่งค่าตัวเพิ่มอีกบวกกับการที่ ถ้าไปรอซัมเมอร์กุนเด้ก็เนื้อหอมเหมือนกันอาจจะมีการแย่งกันหลายทีมเพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นสาเหตุหรือเปล่าที่ทำให้เชลซีอยากจะปิดดีลชูสกุนเด้ตั้งแต่ก่อนถึงช่วงซัมเมอร์เลยแมตต์ลอบอกว่าเร่งปิดดีลเลยนะครับซึ่งแมตต์ลอบอกจะเร่งปิดดีลฟุตบอลลอนดอนบอกว่าอาจจะคุยได้ในราคาสี่สิบห้าล้านปอนด์อันนี้คือทิศทางของชูสกุนเด้ตอนนี้แล้วก็แมตต์ลอยังมีการรายงานเสริมด้วยครับบอกว่ากุนเด้โคตรเสียใจนะที่ไม่ได้ย้ายมาอยู่กับเชลซีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แล้วเขาก็บอกว่าเชลซีมีความสัมพันธ์ยอดเยี่ยมกับเอเย่นของตัวนักเตะด้วยก็คือโจนาธานเคเบ้คนนี้เป็นเอเย่นคนเดียวกับออริยงชูอาเมนีมิดฟิลด์ของโมนาโกนะครับอันนี้คือข่าวของกุนเด้เป็นทิศทางเชิงบวกนะครับที่สื่อมั่นใจว่าเชลซีน่าจะคว้าตัวได้ในซัมเมอร์นี้หรืออาจจะปิดดีลได้ก่อนถึงช่วงซัมเมอร์เลยด้วยซ้ำนะครับ จากกุนเด้ครับมาดูกันที่ ชูอาเมนีเนี่ยนะครับที่บอกไปมีรายงานจากมาก้าครับบอกว่าโอ้โหโมนาโกโก่งค่าตัวยับเลยนะครับ ว่ากันว่าค่าตัวโก่งสูงสุดอาจพุ่งไปถึงแปดสิบสามล้านปอนด์นะครับจากผลงานที่ท็อปฟอร์มยิ่งกว่าเก่า ซัมเมอร์ที่แล้วโมนาโกตั้งค่าตัวเอาไว้ห้าสิบล้านปอนด์ครับแต่ไม่มีทีมไหนยอมจ่ายจนกระทั่งปีนี้ฟอร์มดีไม่มีตกเป็นตัวตัดเกมระดับท็อปของลีกเอิงค่าตัว up นะฮะว่ากันว่าโมนาโกตั้งเอาไว้ขั้นต่ำหกสิบห้าล้านปอนด์ ขั้นสูงแปดสิบสามล้านปอนด์หรือ หกสิบห้าถึงแปดสิบสาม ล้านนั่นเองสถานการณ์ตอนนี้ยืนยันชัดเจนว่ามีสามทีมสนใจ หนึ่ง เรอัลมาดริด สอง เชลซี สาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโอ้โหแต่ถ้าเกิด หกสิบห้าถึงแปดสิบสาม เนี่ย ถ้าข่าวนี้เป็นเรื่องจริงนะ มันแทบจะไม่หนีกับค่าตัวของดีแคนไรซ์เลยนะครับมาเทียบกันหน่อยดีกว่าอะในเมื่อค่าตัวมันไม่ได้หนีกันฟอร์มปีนี้ใครปังกว่ากันถ้าเอาเกมรับอะชูอามินี่ฟอร์มดีกว่าชูอามินี่เนี่ย tackle สองจุดเก้า ไรซ์ สองจุดสาม intercept ชูอามินี่ สองจุดเจ็ด ไรซ์ หนึ่งจุดแปด ของไรซ์จริงๆก็เยอะนะเว้ยแต่ของชูอามินี่ไม่คือแม่งแม่งเยอะเวอร์ <laughs> เยอะเวอร์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องของเหลี่ยมเกมรับ ปีนี้ชูอามินี่ดูท็อปกว่าแต่ถ้าในเรื่องของการครบเครื่องเล่นเกมรุกได้ด้วยเนี่ยดิเคนไรซ์ก็ดีกว่าเหมือนกันครับดิเคนไรซ์ยิงหนึ่ง แอสซิสต์สี่ ชูอามินี่ยิงหนึ่ง แอสซิสต์หนึ่งนะครับแล้วก็จ่ายบอลสร้างโอกาสดิเคนไรซ์นัดละ ศูนย์จุดแปด เยอะกว่าชูอามินี่เลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้ดิเคนไรซ์ก็เยอะกว่าชูอามินี่เพราะฉะนั้นเมื่อดู stat เทียบกันเกมรับชูอามินี่ปีนี้ดีกว่านิดๆแต่เกมรุกดิเคนไรซ์ก็จะดีกว่าเหมือนกันด้วยเรียกว่าดีคนละแบบนะถ้าเอาสุดโต่งก็อาจจะเป็นชูอามินี่ถ้าเอาครบเครื่องก็อาจจะเป็นดิเคนไรซ์ในราคาที่มันไม่ได้หนีกันเยอะมากมายส่วนตัวได้ใครมาผมก็เชียร์หมดครับแต่ใจอยากได้ดิเคนไรซ์มากกว่าเพราะได้โควต้า homegrown เป็นเด็กปั้นเก่าของเชลซีด้วยนะครับก็อาจจะมาแทนที่สล็อตของอันเดรสคริสเตนเซนที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมก็ได้นะครับ จากเรื่องของกองกลางตัวรับนะครับไปดูกันที่เคนเนดีกันหน่อยดีกว่า เรื่องราวของเคนเนดีครับมีรายงานจากไมค์แม็กกราดนะครับนักข่าวของเทเลกราฟบอกว่าลีดส์ยูไนเต็ดนะครับสอบถามความเป็นไปได้ที่จะดึงตัวเคนเนดีไปร่วมทีมแบบยืมตัวแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งนั้นนะครับถามผมว่าควรปล่อยเคนเนดีไหมผมมองแบบนี้คือตอนแรกถ้าเชลซีได้เอเมอร์สันกลับมาผมว่าก็ปล่อยยืมตัวได้นะครับแต่ในเมื่อตอนนี้ทิศทางข่าวของเอเมอร์สันมันยังเงียบ มีโอกาสที่จะไม่กลับมาผมว่าเก็บเคนเนดีเอาไว้ก่อนก็ได้ครับคือโอเคแหละแบ็กซ้ายตอนนี้มันเป็นอลอนโซกับมาลองซาซึ่งถ้าเป็นหลังสี่มาลองซาพอเล่นได้แต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งริสเจมกลับมาแล้วแผนหลังสามกลับมาเล่นดีอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้าหลังสามกลับมาเล่นดีเพราะฉะนั้นกราบซ้ายมันต้องเป็นวิงแบ็ก แล้วถ้าเป็นวิงแบ็กเนี่ยผมว่าอลอนโซก็คือเล่นได้แต่มาลองซาอาจจะไม่ถนัด มาลองซาอาจจะเหมาะกับเซนเตอร์มากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าต้องเล่นระบบวิงแบ็กเคนเนดีผมว่าอาจจะยังพอแบบเป็นตัวคอยช่วยเหลืออลอนโซได้นะครับผมว่าเก็บเอาไว้ก่อนถ้าไม่ได้เอเมอร์สันกลับมาเก็บ เคนเนดีไว้ก่อนผมว่าไม่เสียหายแต่ถ้าเกิดคืนนี้มีเซอร์ไพรส์ได้กราบซ้ายมาสักคนหนึ่งแล้วจะปล่อยยืมเคนเนดีอ่ะอันนั้นผมถือว่าสมเหตุสมผลนะครับ ปิดท้ายกันที่แฟรงค์แลมพาร์ดแล้วกันครับแฟรงค์แลมพาร์ดก็เดี๋ยวคืนนี้รอประกาศเปิดตัวกับเอเวอร์ตันอย่างเป็นทางการครับเซ็นสัญญาไปที่เรียบร้อยมีภาพถ่ายของเขากับเอเย่นในเมือง ในย่านเมอร์ซี่ไซด์ออกมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไร confirm เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรอแค่ชูเสื้อเปิดตัวเป็นกุนซือเอเวอร์ตันอย่างเป็นทางการเท่านั้น เกี่ยวกับเรื่องของการจะดึงสตาฟด้วยครับว่ากันว่าอ่าโจเอ็ดเวิร์สนะครับสตาฟที่สมัยแลมพาร์ดคุมเชลซีเลื่อนจากชุดเยาวชนขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่คนนี้แลมพาร์ดน่าจะดึงไปเอเวอร์ตันได้แต่แอนโทนีแบร์รี่เนี่ยช่วงหัวค่ำเมื่อวานเหมือนกันคุยเป็นเชิงบวกนะเกือบจะได้แล้วแต่ไปไปมามาเกมพลิกก็คือแอนโทนีแบร์รี่อยากอยู่เชลซีต่อ อยากเป็นสตาฟให้กับทีมของโทมัสทูเคิลต่อแลมพาร์ดก็เลยอ่าโอเคถ้าเกิดวืดแอนโทนีแบร์รี่อาจจะไปเอาพอลคลีเมนต์แทนนะครับอันนี้คือทิศทางเพราะฉะนั้นคนที่อยู่กับเชลซีอยู่แล้วอะแลมพาร์ดน่าจะได้แค่โจเอ็ดเวิร์สแต่แอนโทนีแบร์รี่น่าจะอยู่กับเชลซีต่อไปในขณะที่นักเตะ เหมือนว่าพอแลมพาร์ดเป็นกุนซือเอเวอร์ตันไปตัดหน้าดึงดอนนี่ฟันเดอร์เบกมาจากแมนยูได้นะครับแบบยืมตัวตอนแรกจะไปคริสตัลพาเลซอยู่แล้วแต่พอแลมพาร์ดมาเป็นกุนซือเนี่ยโอ้โห ฟันเดอร์เบกเปลี่ยนใจเลยนะครับแล้วก็เคยเจอกันมาใน ยู ซี แอล ด้วยเคยดูฟอร์มกันมานะครับสำหรับฮาคิมซีเยก แล้วก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับไม่แปลกใจที่แลมพาร์ดจะชอบแล้วก็ผมว่าฟันเดอร์เบกสไตล์มีความคล้ายแลมพาร์ดเหมือนกันนะเคลื่อนที่เก่งเติมเป็นรุ่นยิงประตูเก่งอาจจะ work ที่เอเวอร์ตันก็ได้นะครับนี่คือข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับย้ำอีกทีนะครับก็ใครสนใจไปดูบอลกับ Petr Boat Inbox มาสอบถามกันได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมในช่อง Petr Boat ก็สามารถ Inbox มาพูดคุยกันได้ส่วนสปอนเซอร์ตอนนี้นะครับก็มี Singha World of Football นะครับฝากด้วยนะครับฝากยาแก้ปวดเมื่อยกระเบนเหน็บกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทอง แล้วก็ JIB Shop สะดวกปลอดภัยที่ เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ด้วยนะครับช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันวันนี้ค่ำๆเดี๋ยวน่าจะมา stream ฟีฟ่านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย